สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Ivy Ying-sang อีกแล้วนะจ๊ะวันนี้นะคะไอวี่จะมาทอดปลาทูนะคะทุกคนด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะทุกคนไปค่ะเดี๋ยวไปทอดปลาทูด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกับไอวี่นะคะทุกคนไอวี่มีเทคนิคอะไรนะคะให้ทอดแล้วผิวปลานะคะดูสวยเหมือนกับเราได้ทอดด้วยกระทะเลยนะคะไปค่ะไปชมวิดีโอไอวี่จ้าไปเลยจ้าไปเลยสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะไอวี่ก็จะมาทอดปลาทูนะคะด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะไอวี่ได้ปลาทูมานะคะ2ตัวนี้นะคะก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราจะมาทาผิวปลาทูนะคะด้วยน้ำมันนะคะวันนี้เราจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะทุกคนนะคะวันนี้ไอวี่ใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ 100% ผ่านกรรมวิธีตามไม้ช่อยนะคะเทใส่ไปในถ้วยก่อนเลยแล้วเดี๋ยวนะคะเราจะนำมาทาที่ตัวปลาทูนะคะทาด้วยน้ำมันนะคะทาไปเลยฮะทาเพื่อให้ผิวเขานะคะเงาสวยงามนะคะเวลาทอดนะคะทาสองด้านเลยนะคะเพื่อนๆกับด้านนี้กับด้านนี้อันนี้มันปลาทูสองตัวนี้มันโกรธกันแล้วนะคะหันหลังให้กันแล้วนะคะเมื่อกี้เขาหันหน้าเข้าหากันนะ <laughs> มีมุกมีมุกมีมุกทาให้ทั่วทาให้ทั่วเดี๋ยวสุกแล้วจะได้สวยๆเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปทอดด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันกันนะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยวเราวอร์มเตากันก่อนนะคะ เราจะตั้งไฟที่ 180 องศานะคะ เป็นเวลา 5 นาทีนะคะ เพื่อการวอร์มเตานะคะ
เมื่อเวลาผ่านไปเป็นเวลา5นาทีแล้วนะคะเตาที่เราวอร์มไว้ก็ร้อนแล้วนะคะเราจะนำปลาทูนะคะทั้ง2ตัวนะคะมาใส่ลงไปในหม้อทอดไร้น้ำมันเลยจ้ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ตั้งไฟนะคะที่อุณหภูมิ180องศานี่ก็คือไฟปกติเหมือนเดิมเนาะแต่เราตั้งเวลาที่10นาทีนะคะอันนี้ไอวี่ก็ตั้งเวลาไว้แล้วนะคะ10นาทีนะคะเดี๋ยวเรารอเวลาให้ครบ10นาทีนะคะแล้วเรามากลับปลานะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อันนี้นะคะ 10 นาทีผ่านไปนะคะ เราก็นำปลาออกมานะคะ กลับนะคะ หรือว่าพลิกนั่นเองนะคะ ทุกคน หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำปลานะคะ เข้าไปอบต่อนะคะ อีก 10 นาทีค่ะ หลังจากที่เราอบอีก 10 นาทีนะคะ ปลาของเรานะคะ ก็จะมีสีสันที่สวยงามนะคะ นี่นะคะ เรามาดูนะคะ ปลาทูเรานะคะ สุกแล้วนะคะเพื่อนๆ มาคีบใส่จานเลยนะคะ หนังก็ไม่แห้งมากนะคะ สวยเลยนะคะ สุกกำลังดีเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูเนื้อข้างในกันนะคะทุกคน ว่าจะเป็นยังไง นี่นะคะ เนื้อนุ่มๆเลย นี่ หอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไอวี่จะลองชิมนะคะทุกคน หลังจากที่เราทอดปลาทูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน น่าทานเลยนะคะไอวี่ก็แกะเนื้อออกมาแล้วเนาะ เดี๋ยวไอวี่จะลองชิมนี่นะ ชิมช้อนใหญ่ๆเลยนะ เนื้อหวานนะคะทุกคน แล้วก็ไม่แห้ง อร่อยจริงๆนะคะทุกคนอย่างนี้นะ กินกับน้ำพริกนะคะ หรือว่าจะไปทำเมี่ยงปลาทูก็ได้นะคะ กินข้าวคลุกกับน้ำพริกก็ได้นะคะ เดี๋ยววี่ไปเอาข้าวมาก่อนนะคะ ทุกคน รอสักครู่นะคะ นี่นะคะทุกคนไอวี่ก็ไปเอาข้าวมาเลยนะจ๊ะ กับข้าวไอวี่ก็จะมี ชะอมชุบไข่ทอดนะคะ ใบเหลียงผัดไข่นะคะ มะเขือนะคะไอวี่ก็มะเขือมานะคะ2ลูกนะจ๊ะ ไม่ใช่2นะคะ 3จ้า 3 มะเขือม่วงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก็จะกินกับปลาทูทอดนะคะ หอมหอม หอมหอมเลยอ่ะ โอ้หอมจริงๆอ่ะ ไม่ได้โกหกด้วย นี่นะคะทุกคน น้ำพริกนะคะ น้ำพริก น้ำพริก น้ำพริกนะคะ กินข้าวกับน้ำพริกสิจ๊ะ ถึงดิสะดิสวย อันนี้ก็จะเป็น น้ำพริกแมงดานะคะ น้ำพริก แมงดา เดี๋ยวมาดูกันชัดๆใกล้ๆเลยนะคะทุกคน
นี่นะคะ น้ำพริกกะปิแมงดานานะคะ ทุกคน นี่ค่ะ น่าทานเลยนะเนี่ย อร่อยมาก แซ่บเวอร์ กินกับปลาทูทอดนะคะ
ปลาทูก่อนนะคะทุกคนก็ นี่นะคะปลาทู ใส่ลงไปเลย ทำแล้วนะคะ ก็ต้องกินให้ดูด้วยนะคะ จะได้ไม่เหมือนใคร ทำเองกินเองนักเลงพอนะคะ ไม่ดราม่านะคะทุกคนไอวี่ก็ไม่ได้ดราม่านะคะ พอดีมี FC นะคะ ก็ถามมาว่า ให้ทอดปลาแห้งนะคะปลาแห้งเลยนะโดยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยววี่จะทำคลิปวิดีโอให้นะคะ FC นะคะ ชื่อคุณบอยนะคะ คุณบอย อยู่ในคอมเมนต์สักคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ก็แกะปลาทูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการกินของไอวี่นะคะ วันนี้ไอวี่จะไม่ใช้ช้อนเนาะเพราะว่า เรากินน้ำพริกนะคะ เราต้อง ไม่ต้องมาห่วงสวยนะคะ เราต้องกินให้อร่อยไปเลยจ้ะ ใส่ปลาทูไปเลยนะ1ตัว บางคนบอกว่า กินหัวด้วยซี่กินหัวด้วยซี่นะคะแต่ว่าไอวี่ไม่ชอบกินหัวปลาทูนะคะ เพราะว่ากลัวว่าก้างจะติดคอนะคะ น้ำพริกนะคะ1ถ้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้นะน้ำพริกแมงดาวิราดไปเลย ราดไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นนะคะ มือนี่นะคะล้างแล้วนะคะล้างมือแล้วจ้า นี่นะคะขยำเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวไปกินข้าวกับไอวี่ดีกว่า เดี๋ยวไปนั่งกิน ที่ชายทุ่งกันนะคะทุกคนไปกินข้าวที่ชายทุ่งกับไอวี่จ้า ไปนั่งกินข้าวที่กระท่อมตรงกระต๊อบนั้นนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราเดินไปที่กระท่อมกันนะคะ ไปกินข้าวกันนะคะ กระท่อมหรือกระต๊อบเนี่ย ข้าวพร้อมแล้วนะคะ น้ำพร้อม น้ำจุ่มมือพร้อม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน
อาจารย์ขายไปส่งเขาลูก
อร่อยมากแซ่บมาก มือเลอะแล้วนะคะเดี๋ยวจุ่มน้ำก่อนนะ กินข้าวกับน้ำพริกนะต้องกินมือนะคะเข้ากันเข้ากัน บางคนเขากินแค่3 นิ้วนะไอวี่กิน5 นิ้วเลย5 นิ้วก็อร่อย5 นิ้วไงเนาะ ต้องนั่งแบบนี้นะ นี่ต้องนั่งแบบนี้กินข้าวต้องนั่งแบบนี้ด้วย มันจะได้อารมณ์และอรรถรสมาก น้ำพริกแมงดาอร่อยมาก เดี๋ยววันหลังจะตำน้ำพริกแมงดาให้ดู บรรยากาศดีนะคะที่บ้านเรานี่นะคะ วันนี้ ดื่มน้ำดื่มน้ำ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของ Ivy นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวี่ด้วยนะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายไปเลยจ้า